สวัสดีค่ะร้านอุปกรณ์ยิงปลาราคาถูกนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูงานไม้สักนะคะ งานไม้สักสองตัวข้างหน้านี้จะเป็นงานกำคอนะคะ เป็นทรงลูกซองกำคอ ไกมีเซฟทุกตัวนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นงานมือสอดนะคะ ราคาไม่เท่ากันนะคะ งานมือสอดกับงานกำคอ ราคาจะต่างกันนะคะ รอบนี้เหลือไม่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นงาน ไม้สัก ไกกล่องมีเซฟทุกตัวนะคะเป็นรางสีชานะคะ เนี่ยค่ะที่มัดยางก็จะเป็นปีกสแตนเลส แบบนี้นะคะ เป็นรางสีชานะคะ เนี่ยค่ะ ชุดด้านหลังก็จะเป็นงานมือสอดนะคะงานสวยทุกตัวนะคะไม้สักทุกตัวนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการไม้สักนะคะจะมี2รุ่นนี้นะคะมีทรงกำคอนะคะแล้วก็จะมีเป็นทรงมือสอดนะคะ ไกมีเซฟทุกตัวนะคะ ก็จะมี ขายึดรอกแถมให้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะตัวนี้จะไว้ใช้สำหรับยึดรอกนะคะตัวนี้ เป็นขายึดรอกสแตนเลสนะคะ บางคนลูกค้าก็ ไม่รู้นะคะก็สอบถามมาบ้างเหมือนกันนะคะว่าตัวนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแถมให้นะคะเอาไว้สำหรับติดรอกนะคะ ติดรอกกระปุก ถ้าลูกค้ามีอยู่แล้วก็สามารถติดได้เลยนะคะหรือว่าถ้าลูกค้ายังไม่มีรอกกระปุกก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลายสวยทุกตัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นงานไกกล่องมีเซฟทุกตัวนะคะขายึดรอกก็แถมให้รางสีชา แล้วก็จะมีเป็น ปีกค้างคาวนะคะ อุปกรณ์ที่แถมให้นะคะก็จะมียางชุดนี้นะคะมียางมีกระบอกเอ็นให้นะคะ แล้วก็จะมีลูกดอกให้นะคะยิงปลายิงหนูได้นะคะ นี่ค่ะ ของแถมก็จะมีลูกดอก2ลูกนะคะมีกระบอกเอ็นพร้อมเอ็นให้นะคะแล้วก็จะมียางตามนี้เลยนะคะ ทรงปืนท้ายปืนก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ตามในภาพเลยนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยทุกตัวนะคะ เป็นไกกล่องมีเซฟทุกตัว เนี่ยค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะตามเบอร์โทรนี้นะคะ ID ก็ตามนี้เลยนะคะโทร 0615609283 นะคะแล้วก็ ID Line เข้ามาดูข้อมูลสินค้าก่อนมี หลากหลายราคานะคะมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะก็เข้ามาดูสินค้าก่อนได้นะคะที่ ID Line 0615609283 นะคะ เนี่ยค่ะ ID Line ก็ตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้จะเป็นงานไม้สักทั้งหมดเลยนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามราคากันเข้ามาได้นะคะ ลองแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ เป็นงานไตกล่องมีเซฟทุกตัวนะคะ มีที่ติดลอกแถมให้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรางสีชานะคะ ปีกค้างคาว ของแถมก็ครบชุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ